มีใครรู้บ้างถ้าเรามือโดนกาวเอาไปใส่ผงอะไรแล้วมือจะหายติด มีใครเคยเป็นบ้างมือดันไปโดนกาวแบบนี้ แล้วติดหนึบเลยจ้า งานไม่ใหญ่แน่นะวี
ทุกคน
คิดว่าในคลิปเขาใช้ผงอะไรอะคะแป้งน้ำตาล
คะ
เกลือหรือว่าผงอะไรใครรู้บอกหน่อยลองใช้แป้งก่อนค่ะ
หรือจะ
เทเทเข้าไปตรงที่กาวติดมือ
วันนี้
มันยังติดอยู่เลยอะทำไงล่ะทีนี้ใช้ผงอะไรคอมเมนต์บอกหน่อยคลิปนี้ต้องผ่านไปนานแค่ไหนแล้วช่วยด้วยจ้ามาดูกันค่ะว่าเขาใส่ผงอะไรที่ทำให้มือหายติดกาวจากคลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากเดี๋ยวมาลองกันให้หมดเลยเริ่มที่ลองใส่น้ำตาลแล้วเอามือออกโอ้ยติดหนึบเลยจ้าคราวนี้มาลองเบกกิ้งโซดาคิดว่าได้บ้างวันนี้มาคุยเล่นกันในไลฟ์สดได้นะคะกดตาก็ไม่ได้ผลค่ะทุกคน
ต้อง เริ่ม ใคร
หรือว่าจะเป็นเกลือเทเกลือเข้าไปเยอะๆแบบนี้เลย เอาเฮ้ยก็ไม่ออกอยู่ดีอะลองดูคลิปต่างชาติมาดีๆเหมือนเขาจุ่มอะไรเข้าไป
อ๋อ
นี่ไงมีคอมเมนต์บอกว่าให้ใส่เกลือแล้วจุ่มเข้าไปในน้ำอุ่นว้าวหลุดจริงด้วยอะมีใครเคยใช้วิธีไหนอีกคอมเมนต์บอกหน่อยจ้าอันแน่แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากคุยส่วนตัวกับพี่หรือว่าเล่นเกมกับพี่แบบส่วนตัวเลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอป Bigo โดยกดที่ลิงก์หน้า TikTok ของพี่เลยค่ะ เข้าไปที่ TikTok Fern for Fun แล้วกดที่ลิงก์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดแอปไดโนเสาร์นี้เลยค่ะ ดาวน์โหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายจ้า เมื่อดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ ให้ค้นหา ID 705086725 ก็จะเจอหน้าไลฟ์สด Bigo ของพี่อันนี้เลยค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ พี่จะเข้าไปไลฟ์สดในแอปนี้เลยจ้า บอกเลยนะคะว่ามีกิจกรรมสนุกๆให้น้องๆร่วมเล่นเยอะเลยนะคะ รีบกดที่หน้าลิงก์ TikTok ของพี่ตรงนี้เลย แล้วดาวน์โหลดแอปไปเล่นกันเลยจ้า